ปิดท้ายกันที่เรื่องของหัวใจ ระหว่างคุณโดมกับเมทัลนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้หมอดูก็ทัก บอกว่าคู่นี้ไปกันไม่รอด แต่ตอนนี้ก็คบหาดูใจกันมา สอง ปีแล้ว จะมีแววลั่นระฆังวิวาห์หรือยัง
ได้ค่ะเดี๋ยวขอ insert แป๊บนึง
ขออีกนิดนึงฮะเก็บเก็บเงินอีกนิดนึงใช่ครับครับ
เรามองเรามองภาพอนาคตกับน้องไว้ไหมคะ
ก็คิดคิดบ้างครับ แต่ก็อยากให้น้องเขาได้ทำอะไรใช้ชีวิตก่อนนะครับ เขาก็เพิ่งเรียนจบไม่นานเนาะจบมาถึงแล้ว <laughs> มีครอบครัวเลยก็ยังไงอยู่ใช่ฮะ ตอนนี้มันเกือบสองปีแล้ว ถ้าเกิดอีกสักปีหนึ่งฮะตอนนี้คิดว่าทำงานเก็บเงินอีกปีหนึ่งถ้าทุกอย่างโอเคก็อาจจะไปคุยกับคุณพ่อแม่เขา ก็คือถามแย่ๆว่าเขาเฮ้ยเคยคิดบ้างไหมว่าอยากอะไรอย่างเงี้ยมีครอบครัวนู่นนี่อะไรเงี้ยว่ากันไปแย่ๆดูฮะ
น้องตอบตกลงมาหรือยัง
<laughs> ยังเลยครับยังครับ
อืม
ขอแบบถามอะไรนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
คือปกติผู้หญิงก็สังเกตผู้ชายตรงนั้นจริงเปล่าอ่ะ เอาไม่ต้องคุณก็ได้เออ
คือปกติไม่ถ้าเป็นส่วนตัวหญิงนะถ้าหญิงเป็นคนไม่สังเกตแต่ถ้าภาพเมื่อกี้เนี้ยไม่มองก็ต้องมองอ่ะ
เออ อ๋อเออเออเออ
มันเหมือนแบบมองผ่านมาแบบ
อ๋อคือคือคือ แต่ไม่แต่ปกติผมเคยได้ยินมาว่ามีคนเคยเล่าให้ฟังคือเราไม่ใช่ผู้หญิงเราก็ไม่รู้ไงเขาบอกว่าเออเหมือนกับแบบบางทีผู้ชายเราก็สังเกตเวลาผู้หญิงเดินมาสมมติว่าเกิดมีหน้าอกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวผู้หญิงเองเนี่ยก็ก็จะเป็นเพศหนึ่งที่สังเกตผู้ชายตรงนั้นเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ อืม แต่ก็คงไม่เยอะเท่าอ่ะแต่ภาพนี้คือคงโดดเด่นขึ้นมาจริงๆ
คงอ๋อ
ขอยอมรับแต่ขอเตือนพี่โดมนิดนึงนะคะว่าเรื่องกางเกงอ่ะไม่อยากจะเตือนหรอก
พูดกันยาก
แต่ว่าหนวดน่ะไม่ชอบเลย
เหรอ
ส่วนตัวชอบหน้าเกลี้ยงๆมากกว่า
ทำไมอ่ะ อ๋อ
แล้วฉันไม่มีสิทธิ์อะไรไปบอกเขาเนี่ย เออเนาะ
อืม ดู
<laughs>
ดูเป้าเขาต่อไปอะดีละ
เออโอเค ใส่บ่อยๆนะคะเทรนกางเกงเทรนกางเกงใหญ่ๆอ่ะเขาไม่ฮิตกันมีแต่แบบแรปเปอร์เออ
เอออย่าไปแต่งฮิปฮอปใช่ไหมอย่าไปแต่งฮิปฮอป
เราไม่ใช่แรปเปอร์เราใส่รัดๆอืม
อืมนั่นแหละคุณเนี่ยตัวดีเลยคำถามเมื่อกี้เนี่ยเอา